สวัสดีครับผมต้าบากี้ครับเช่นเคยฮะผมอยู่ที่นัดพบบางใหญ่สาขาถนนสำเร็จพัฒนานะครับ ก่อนอื่นเลยใครที่สนใจรถมอเตอร์ไซค์ฮอนด้านะครับไม่เกิน 350 cc สามารถ add ไลน์ผมมาได้เลยช่องอธิบายช่องคอมเมนต์นะครับเพิ่มเพื่อนด้วย ID ไลน์เบอร์โทรศัพท์นะครับ สนใจรุ่นไหนเดี๋ยวส่งตารางราคาให้นะครับโอเค วันนี้ผมพามาดูเจ้าตัว ADV 350 ที่เป็นตัวท็อปตัวรถซิงค์ที่สามารถเชื่อมบลูทูธโทรศัพท์ได้นะครับแล้วก็ตัวForza 350 นะครับที่เป็นตัวท็อปเช่นเดียวกันนะครับทั้งคู่เนี่ยจะเป็นเครื่องยนต์ 350 cc นะครับเป็นบล็อกเครื่องยนต์บล็อกเดียวกันแต่ก็จะต่างในเรื่องของระบบพวกอิเล็กทรอนิกส์ เกี่ยวกับพวก เขาเรียกอะไรนะฮะ การ สั่งจ่ายเกี่ยวพวกน้ำมันเชื้อเพลิงอะไรพวกนี้เพราะว่าตัวรถ ADV 350 เนี่ยมันก็จะเป็นรถสายลุยเนาะกำลังมันก็จะเยอะกว่านะครับประมาณหนึ่งนะครับ โอเคนะฮะเรื่องของราคาค่าตัววันนี้ผมมาอัปเดตให้ฟังกันนะครับเพราะว่า2ตัวนี้ผมมีรถในสต็อกอยู่นะครับใครที่สนใจก็ติดต่อมาได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็น ADV 350 เป็นตัวท็อปสีดำนะครับมีรถพร้อมรับเลยนะครับเรามาดูตัว Forza กันก่อนนะครับตอนนี้ตัว Forza 350 เนี่ยที่เป็นตัว standard นะครับตัว standard จะมีทั้งหมดตอนนี้มี5สีละนะฮะก็จะมีสีน้ำเงินสีเขียวสีดำสีแดงสีเทานะครับเทาเป็นเทาแลมโบนะครับราคาอยู่ที่ 179,000 บาทนะครับราคาเนี้ยนะครับจดทะเบียนพรบให้ฟรีนะครับแล้วก็ในส่วนของเงินผ่อนก็เริ่มต้นที่ฟรีดาวน์เลยนะครับก็มีคนค้ำประกัน1คนนะครับถ้าเกิดเราไม่ค้ำประกันก็เริ่มต้นดาวน์ที่ 15% ครับดาวเท่าไหร่ก็ลบออกจากราคารถได้เลยนะครับดอกเบี้ยก็ตามเกณฑ์เลยเดี๋ยวผม ดูคลิปให้จบนะเดี๋ยวผมใส่ตารางราคาท้ายคลิปแล้วกันนะครับ ตัวรถติ้งตัวท็อปเลยราคาที่ 181,000 บาทเช่นเดียวกันนะครับจดทะเบียนพรบให้ฟรีเหมือนกันนะครับก็นี่เลยก็คือตัวท็อปนะฮะตัวท็อปจะมี2สีมีสีเทาแลมโบแล้วก็สีดำตัวนี้เลยนะครับสีเทาแลมโบผมก็มีรถอยู่ เนี่ยตัวนี้ เนี่ยครับ อันนี้คือเทาแลมโบนะครับ คือมีให้ดูฮะพอดีติดจอง <laughs> ใครที่สนใจก็ทักมาก่อนได้นะครับเดี๋ยวผมหารถให้มาเรามาดู ADV กันต่อนะเรื่องของราคาค่าตัวว่าบางคนเนี่ยไม่อยากดูคลิปเยอะนะครับอยากดูราคาตอนนี้นู่นนี่นั่นเพราะว่าคุณต้ารีวิวเยอะแล้วผมดูข้อมูลเยอะแล้วผมหาราคาก่อน <laughs> เข้าใจได้ครับโอเค ตัวนี้นะฮะก็จะเป็น ADV 350 นะ ADV จะมีทั้งหมด3สีครับมีสีดำด้านสีเทาแลมโบแล้วก็สีแดงนะครับ จะมี2รุ่นก็คือตัวธรรมดาแล้วก็ตัวรถซิงค์ตัวล้อทองนะครับราคาจะอยู่ที่ 186,400 บาทก็คือตัวธรรมดานะครับตัวท็อปตัวรถซิงค์ล้อสีทองจะอยู่ที่ 188,900 บาทนะครับเดี๋ยวผมใส่ตารางไว้ให้ท้ายคลิปแล้วกันดูคลิปให้จบนะครับเรื่องของตารางการผ่อนเริ่มต้นที่ฟรีดาวน์เช่นเดียวกันนะครับแต่มีคนค้ำประกัน1คนแต่ผมแนะนำนะถ้าเกิดว่าจะซื้อพวกรถพวกนี้นะครับ ดาวน์เป็น 15% ไปเลยนะครับเพราะว่าดอกเบี้ยมันจะได้ถูกลงมันขึ้นอยู่กับเงินดาวน์ด้วยนะเรื่องของดอกเบี้ยนะสตาร์ทเริ่มที่7บาทนะครับถ้าเมื่อไหร่ที่เราดาวน์เยอะเกิน 20% นะดอกเบี้ยมัน 4.5% นั่นหมายถึงว่าดอกเบี้ย 4.5% ไม่ใช่ต่อเดือนนะครับเป็นต่อปีรถใหญ่ขนาดนี้นะดอกเบี้ยเป็นต่อปีเนี่ยคำนวณดอกเบี้ยมาแล้วเนี่ยถ้าเป็นต่อเดือนจริงๆเนี่ยถ้าหารเฉลี่ยมาแล้วจะอยู่ประมาณสัก 30-40 กว่าตังค์นะครับต่อเดือนก็ถือว่าถูกนะถูกกว่ารถเล็กเลยผ่อนรถเล็กเนี่ยดอกเบี้ยต่อเดือนนะฮะผ่อนรถใหญ่ได้เลยนะครับดอกเบี้ยเท่ากันนะครับ เผลอๆดอกเบี้ยตัวที่เป็นรถใหญ่เนี่ยถูกกว่าอีกนะครับเนื่องด้วยว่าความเสี่ยงมันไม่ความเสี่ยงมันต่ำสำหรับรถใหญ่เพราะว่าโอกาสหายมันน้อยมากนะครับมันเป็นรถใหญ่จริงๆนะครับ รถพวกนี้ จะขโมยก็ลำบากนะครับจะยกไปก็จะยกยังไงไหวนะฮะเข็นยังยากเลย <laughs> มันคันใหญ่เหลือเกิน โอเคนะครับตัวของ Forza 350 นะครับตามราคาที่ผมแจ้งเลยนะฮะตัวนี้ก็ 181,000 บาทราคานี้ก็จดทะเบียนพรบให้ฟรีเลยนะครับเรื่องของเงินผ่อนก็เช่นเดียวกันนะครับจดทะเบียนพรบให้นะครับ ตัวนี้จะเป็นล้อสีทองเหมือนกันทั้งคู่นะครับไม่ว่าจะเป็น ADV 350 หรือว่า Forza นะครับ ความต่างเรื่องของสีล้อคือโทนของสี ADV เนี่ยมันจะออกโทนสว่างมากกว่าของ Forza ก็จะแบบออกเป็น สีที่แบบ ออกเขาเรียกอะไรนะฮะเป็นสีทองออกสนิมนิดนึงอ่ะนะครับผมจะเรียกอะไรไม่ถูก นะประมาณนี้แล้วกันก็สวยดีนะครับ เรื่องของโลโก้ของตัวรถเนี่ยนะครับก็จะมีความต่างของ Forza 350 เนี่ยโลโก้คำว่า Forza 350 มันออกโทนสว่างเหมือนสีล้อของ ADV นะแต่พอเป็นตัว ADV 350 ที่เป็นโลโก้แบบนี้มันเหมือนสีล้อของ Forza 350 นะครับมันไม่โทนสว่างเหมือนสีล้อเลยนะครับตัวโลโก้เขาอันนี้มีความแตกต่างถ้ามองจากด้านท้ายเนี่ย รถเนี่ยมันจะมี2สไตล์นะครับตัว Forza 350 จะเป็นสไตล์ขับขี่ง่ายขับขี่ลุย คือขับขี่ในเมืองดีกว่านะครับใช้คำว่าลุยมันต้องเป็น ADV 350 นะครับADV 350 มันเป็นเหมือนยกตัวอย่างเหมือนรถ SUV ไบค์ครับนะสังเกตที่ยางเนี่ยมันจะเป็นยางแบบสายลุยนะฮะเป็นยาง on off ที่สามารถขับทางลุยได้พอประมาณนะครับไม่ใช่แบบลุยหนักๆก็ไม่ได้นะเพราะน้ำหนักมันตัวมันเยอะนะครับแต่ก็ลุยแบบทางขรุขระได้นะครับโช้คก็เป็นโช้คโชว่านะครับโชว่า sub tank นะฮะโช้คหลังนะครับส่วนโช้คด้านหน้าก็เป็นโช้ค upside down นะฮะโช้คหัวกลับกระบอกสีทองเลยนะครับราคาก็มีความต่างกันนะครับเพราะว่าของตัว ADV 350 ราคาเนี่ยมันก็จะสูงกว่านิดหน่อยนะครับเรื่องของความ เขาเรียกว่า ฟังก์ชันอะไรต่างๆมันก็ให้มาเต็มกว่านะเรื่องของตัวรถไม่ว่าจะเป็นโช้คหน้าที่เป็นโช้ค upside down เป็นโช้คคู่นะครับไม่ใช่ เขาเรียกว่าแผงคอไม่แผงคอเดี่ยวเหมือนตัว Forza นะครับตัวนี้เป็นโช้คคู่อย่างนี้เลยยาวลึกลงไปอย่างนี้เลย นะครับ กุญแจเป็นกุญแจ keyless นะครับหน้าจอ แบบนี้เลยนะครับแล้วก็จอยสติ๊ก control ต่างๆอยู่ฝั่งด้านซ้ายมือนะครับสามารถเชื่อมบลูทูธโทรศัพท์ได้นะครับติดโทรศัพท์ติดซื้อตัวที่จับโทรศัพท์มาแล้วก็ control ตัวซ้ายมือได้เลยนะครับตัวที่เป็นจอยสติ๊กตัวนี้เวลา เราเชื่อมบลูทูธแล้วนะครับแล้วก็ control ได้เลย หรือว่าใครที่มีหมวกกันน็อกที่เป็นบลูทูธก็สามารถเชื่อมได้อยู่แล้วแหละ <laughs> นะครับข้อได้เปรียบของตัว ADV 350เนี่ยคือถ้าถามว่าตัวรถ sync กับตัวธรรมดาเนี่ย ถามว่ารถ sync เนี่ยมันเชื่อมโทรศัพท์ได้เนี่ย มันทำในมุมมองของส่วนตัวผมก็ไม่ได้มีความจำเป็นสักเท่าไหร่หรอกถ้าเกิดว่าเราขับในเมืองก็ไม่ค่อยได้เชื่อมสักเท่าไหร่ครับ ขับไปที่งานแล้วก็ตั้งใจขับไปแล้วก็ถึงแล้วถ้าเกิดเมื่อไหร่ที่ออกต่างจังหวัดก็โอเคนะก็สามารถ ก็ถือว่าใช้ได้ถ้าเกิดว่าใครชอบท่องเที่ยวก็ถือว่ารถ sync ก็ถือว่าช่วยได้เยอะนะครับแต่ถ้าเกิดว่ามีหมวกกันน็อกที่เป็นบลูทูธมันก็เชื่อมบลูทูธกับโทรศัพท์ก็จบแล้วนะครับแต่ข้อได้เปรียบเขาคือว่าหนึ่งก็คือสีล้อมันที่มันเป็นสีทองอันนี้คือข้อได้เปรียบเลยนะครับ ตัวที่เป็นตัว ท็อปกับตัวรองท็อปเรื่องของ ADV นะครับราคาก็ต่างกันประมาณ 2,000 กว่าบาทนะ ฮะค่าตัวนะครับต่างกันประมาณนี้ แต่เกิดว่าบางคนบอกเพิ่มนิดหน่อยผมได้ล้อทองละสวยดีบางคนก็ไม่ได้ชอบนะล้อทองสีดำสวยกว่าอะไรเงี้ยฮะแล้วแต่ชอบเลยนะครับแต่ก็สวยทั้งคู่ไม่ว่าจะเป็น Forza 350 หรือว่า ADV 350 ครับ ดูจากด้านหน้ามันก็ แหมคนละสไตล์กันเลยนะครับรถขับขี่ที่จริงๆขับขี่ง่ายทั้งคู่นะขับขี่สบายทั้งคู่แต่ถ้าเกิดว่าเอาสบายเลยแบบนั่งสบายเลยก็คือ ตัว Forza Forza แต่ขอบอกเลยนะฮะเฉพาะคนขับนะครับ <laughs> เมื่อไหร่ที่มีคนซ้อนเนี่ยต้องติดกระเป๋าทั้งคู่เลยถ้าติดกระเป๋ามีตัวที่มันพิงหลังหน่อยที่มีเบาะข้างหลังนั่งโอ้โหนี่สบายเลยคนซ้อนนะครับแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่ไม่ติดเบาะแล้วขับขี่ไกลนะโอ้โหขอโทษนะฮะ เยี่ยมมาก <laughs> เพราะผมซ้อนมาแล้วครับ300กิโลน้ำตาจะไหลนะครับขานี่เป็นตะคริวเลยฮะมือต้องจับกันตกอยู่ตลอดเวลาเลยครับโอ้โหก็เหนื่อยนะฮะเคยนั่ง Forza ไปแล้วนะแต่คนขับนี่โคตรสบายเลยบอกตรงนะครับ ทีนี้ด้านหน้านะครับชิวของตัวรถเนี่ยของ Forza 350ก็จะเป็นชิวที่มันสไลด์ขึ้นได้นะครับปรับระดับได้แล้วแต่เราเลยแต่ถ้าเกิดว่าเป็น ADV 350นะมันเป็นสไตล์ manual ที่สามารถปรับระดับนะครับจะมีหมุดด้านซ้ายขวาเราดึงหมุดทางออกซ้ายขวาแล้วก็ เลื่อนขึ้นลงได้นะครับมันจะมีหลายระดับนะครับตัวนี้จะมี4ระดับนะฮะสูงประมาณนี้เลยประมาณนี้เลยนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะก็สวยทั้งคู่เลยครับผมตอนนี้ผมมีรถพร้อมรับอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็น Forza 350สีดำแล้วก็ตัว ADV 350สีดำนะผมมีในสต็อกอยู่หลายคันใครที่สนใจก็ add ไลน์ได้เลยนะครับราคาตามที่ผมแจ้งเลยหรือ add ไลน์มาก็ได้นะครับเดี๋ยวส่งตารางราคาให้นะครับรวมทั้งเงื่อนไขอะไรต่างๆนะแจ้งมาได้เลยนะครับสนใจก็ติดต่อมาได้ครับคลิปนี้มาอัปเดตเรื่องของราคาแล้วก็ตัวรถเช็ค รถในสต็อกนะครับสำหรับท่านใดที่สนใจนะฮะเจ้าตัว ADV 350 แล้วก็ Forza 350 ครับสนใจชื่ออื่นจะแจ้งมาได้นะครับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวก่อนแล้วครับสวัสดีครับ